คุณเชื่อไหมครับว่า ในโลกนี้มีอาวุธชนิดหนึ่งที่ไม่ได้ทำจากเหล็ก ไม่ได้มีความคมกริบ แต่กลับมีอานุภาพรุนแรงถึงขนาดสั่นสะเทือนสวรรค์ และสามารถกระชากวิญญาณคนตายให้ฟื้นคืนมาได้ในป่าหิมพานต์ ดินแดนที่มนุษย์ยากจะเข้าถึง ณที่แห่งนั้นมีภูเขาลูกหนึ่ง ชื่อว่าจันทบรรพต ซึ่งรายล้อมไปด้วยธารน้ำใสสะอาด และดอกไม้ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลตลอดทั้งปี ที่เห็นนี้เป็นที่พำนักของคู่รักอมตะคู่หนึ่ง คือพญาจันทกินนร และนางจันทกินรี กินรี ผู้มีใบหน้างดงามดั่งดวงจันทร์ ทั้งสองมีความรักที่ลึกซึ้งและบริสุทธิ์ต่อกันมาก ไม่เคยห่างกายกันแม้แต่ก้าวเดียว ในฤดูฝน พวกเขาจะหลบภัยอยู่บนยอดเขา แต่เมื่อลมหนาวพัดผ่านและดอกไม้เริ่มบาน ทั้งคู่จะลงมาท่องเที่ยว ร้องรำทำเพลง และเก็บเกสรดอกไม้อย่างมีความสุข วันหนึ่งเคราะห์กรรมได้มาเยือน เมื่อพระเจ้าพรหมทัต กษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี ผู้หลงไหลการล่าสัตว์ ได้เดินทางลัดเลาะเข้ามาถึงกลางป่าลึกเพียงลำพัง พระองค์แอบซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้หนาทึบ และได้ยินเสียงดนตรีขับกล่อมอันไพเราะราวกับเสียงสวรรค์ เมื่อจะเงื้อพระพักตร์ออกไป พระองค์ก็ต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้า Kinnari หนุ่มรูปงามกำลังดีดพิณ ส่วน Kinnari สาวกำลังร่ายรำด้วยท่วงท่าที่อ่อนช้อยงดงามหาที่ติไม่ได้ ทันใดนั้น ไฟราคะก็ลุกโชนในใจของกษัตริย์หนุ่ม พระองค์ดำริชั่วร้ายขึ้นมาทันทีว่า หากเรากำจัดเจ้าตัวผู้เสีย เราก็จะได้นาง Kinnari แสนสวยนี้มาเป็นมเหสีคู่บารมีในวังทอง ไวเท่าความคิด พระราชาผู้แม่นธนู ง้างคันศรเกินสุดแรง แล้วปล่อยลูกธนูอาบยาพิษแหวกอากาศ พุ่งตรงเข้าปักที่อกของจันทกินนรอย่างจัง ชึก เสียงดนตรีหยุดลง ทันที ร่างของจันทกินนรทรุดหวบลง ท่ามกลางกลีบดอกไม้ที่ร่วงโรย แต่สิ่งที่น่าสะเทือนใจคือ วินาทีที่ความตายมาเยือน จันทกินนรไม่ได้ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด แต่เขากลับร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเป็นห่วงภรรยา โอ้ จันทา ยอดดวงใจของพี่ พี่กำลังจะตายแล้ว เจ้าจงรีบบินหนีไป อย่าห่วงพี่ มนุษย์ใจบาปผู้นี้จะทำร้ายเจ้า สิ้นคำสั่งเสีย จันทกินนรก็สิ้นลมหายใจ นอนแน่นนิ่งไป นางจันทกินนานีเมื่อเห็นสามีล้มลง นางตกใจแทบสิ้นสติ ร่ำไห้ปานจะขาดใจตายตาม ในขณะนั้นเอง พระเจ้าพรหมทัตก็เผยตัวออกมาจากพุ่มไม้ ด้วยท่าทีของทูชนะ หวังจะเข้าปลอบโยน น้องหญิง เจ้าจะร้องไห้ไปทำไม สามีของเจ้าตายไปแล้ว เขาเป็นเพียงเดรัจฉานต่ำต้อย มาเถิด มาไปกับพี่ พี่จะแต่งตั้งเจ้าเป็นอัครมเหสี ให้เจ้าเสวยสุขบนกองเงินกองทอง ท่านผู้ฟังครับ หากเป็นผู้อื่น คงหวาดกลัวจนตัวสั่น แต่ไม่ใช่กับนางจันทกินรี นางหยุดร้องไห้ แล้วเงยหน้าขึ้นมองกษัตริย์ผู้โหดร้าย ด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยว นางไม่ได้บินหนี แต่กลับยืนหยัดและตวาดไล่พระราชาด้วยวาจาที่เจ็บแสบ ออกไปนะ เจ้าคนใจบาป เจ้าพรากคู่รักที่ไม่มีความผิด เจ้าช่างอำมหิตผิดมนุษย์ ข้าขอยอมตายดีกว่า ที่จะต้องไปอยู่กับชายชั่วเช่นเจ้า คำด่าทอของนาง บาดลึกเข้าไปในใจของพระราชา จนเกิดความละอายแก่ใจอย่างรุนแรง พระองค์สำนึกได้ว่าไม่อาจครอบครองหัวใจที่สูงส่งดวงนี้ได้ จึงเดินคอตกถอยกลับเข้าป่าไป ทิ้งให้นางอยู่กับร่างไร้วิญญาณของสามี เมื่ออยู่ลำพัง นางจันทกินรีได้ประคองศีรษะของสามีมาวางไว้บนตัก น้ำตาไหลรินอาบใบหน้า แต่ในความเศร้าโศกนั้น จิตใจของนางกลับตั้งมั่นอย่างประหลาด นางตัดสินใจกระทำสิ่งที่ยากที่สุด นั่นคือการทำสัจจกิริยา หรือการตั้งสัจจะอธิษฐาน นางวางมือลงบนอกของสามี แล้วเปล่งวาจาประกาศก้องต่อฟ้าดินว่า ข้าแต่ทวยเทพผู้รักษาโลก ข้าขอตั้งสัจจะวาจา ตั้งแต่ข้าเกิดมา ข้าไม่เคยรักชายอื่นใดนอกจากสามีผู้นี้ ข้าซื่อสัตย์ ภักดี และรักเขาเพียงผู้เดียว ด้วยชีวิต หากคำพูดของข้าเป็นความจริง ขอให้พิษร้ายจงมลายหายไป และขอให้สามีของข้าจงฟื้นคืนชีพขึ้นมาเถิด ไม่เพียงเท่านั้น นางยังตัดพ้อตัดต่อไปถึงสวรรค์ ท้าวสักกะเทวราชเจ้าขา ท่านมัวทำอะไรอยู่ สามีของข้าผู้ทรงศีลตายไปแล้ว หากท่านไม่ลงมาช่วย ขอให้ศีรษะของท่านแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงเดี๋ยวนี้ และปาฏิหาริย์ก็บังเกิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะความรักที่บริสุทธิ์และรุนแรง ทำให้บัลลังก์ทิพย์ของพระอินทร์ที่เคยนุ่มนวลกลับแข็งกระด้างและร้อนดั่งไฟเผา จนท่านทนนั่งอยู่ไม่ได้ ท้าวสักกะต้องรีบแปลงกายเป็นพราหมณ์เฒ่าถือหม้อน้ำทิพย์ลงมายังโลกมนุษย์ทันที พราหมณ์เฒ่าเดินเข้ามาแล้วเทน้ำทิพย์รดลงที่แผลของจันทกินนร ทันทีที่น้ำสัมผัสกาย แผลฉกรรจ์สมานตัวปิดสนิท พิษร้ายสลายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้น จันทกินนรลืมตาตื่นขึ้น ลุกขึ้นนั่งราวกับเพิ่งตื่นจากฝัน ทั้งสองโผเข้ากอดกัน ร้องไห้ด้วยความปีติยินดี พราหมณ์เฒ่าหรือพระอินทร์ได้ให้โอวาทแก่ทั้งสองว่า ให้ระวังภัยจากมนุษย์ และส่งพวกเขากลับไปยังที่ที่ปลอดภัยในป่าลึก ทำให้ทั้งสองครองรักกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน เรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่ความรักที่สมหวังครับ แต่ฝากธรรมะที่ยิ่งใหญ่ไว้ว่า สัจจะคือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด คนเราเมื่อมีความจริงใจ รักษาคำพูด และมีความซื่อสัตย์ต่อคนรักอย่างมั่นคง สิ่งนี้จะเป็นพลังบุญบริสุทธิ์ที่ธรรมชาติย่อมรับรู้ ดังคำที่ว่า ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม หากวันนี้คุณยึดมั่นในความจริง ไม่ว่าวิกฤตจะหนักแค่ไหน สัจจะบารมีจะพาคุณผ่านพ้นไป